สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพามาตำป่ากุ้งสดปูม้า แซ่บๆนัวๆกันเลยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า ตำป่าปูม้ากุ้งสดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับดูรับชมกันได้เลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า มาจ้า วันนี้จะมาตำป่าปูม้ากุ้งสดให้ดูกันนะ วันนี้ตำป่าปูม้ากุ้งสด ลูกค้าสั่งเผ็ด ใส่พริกลงไปเลย ตามชอบเลยเนาะ ลูกค้าบอกเผ็ดๆ อ้าว ใส่ผงชูรสลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ ตำให้มันเข้ากันเนาะ ตำพริกพอหยาบๆ ใช้พริกแห้งนะคะ ที่ร้านใช้พริกแห้ง แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ พริกแห้งพริกสด ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปพอประมาณเนาะ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านจะใส่ประมาณนี้เนาะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนะจ๊ะ น้ำปลาร้าต้มสุกสูตรของทางร้านเนาะ ใส่ประมาณสองช้อนเนาะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้าต้มสุกสองช้อน อ๋อ โอเคนะ เสร็จแล้วคนให้มันเข้ากันกับน้ำตาลปี๊บเนาะ ต่อไป มะเขือเทศนะ ใส่มะเขือเทศลงไปประมาณสองลูก ใส่ตามชอบเลยนะ แต่ทางร้านก็จะประมาณนี้เนาะ สองลูกสามลูกก็ใส่ได้หมดนะจ๊ะ ใส่มะนาวแป้นพิจิตรเนาะ ที่ร้านจะใช้มะนาวแป้นพิจิตรเพราะมันจะเข้ากับน้ำปลาร้าที่ร้านเนาะ จะความเปรี้ยวจะพอดี แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ใครชอบมะนาวแบบไหน แต่ที่ร้านจะใช้แป้นพิจิตร คนให้เข้ากันเนาะ หลังจากที่เราคนเสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งฝอย เพิ่มสีสันส้มตำนะ แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้เนาะกุ้งฝอย แต่ทางร้านใส่เพื่อเพิ่มสีสันให้กับส้มตำแล้วเนาะ ใส่หอยดองลงไปเนาะ คนให้เข้ากันสักนิดนึง แล้วก็จะมาใส่เครื่องเลยเนาะ เครื่องของเราก็จะมีขนมจีน หอยเชอรี่ หมูยอ หน่อไม้ต้ม แล้วก็แครอทใบยี่หร่า ถั่วงอก แล้วก็เส้นมะละกอใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ปูม้ากับกุ้งสดเนาะ ตำ ตำให้มันเข้ากันเนาะ หลังจากที่เข้ากันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะตักไปเสิร์ฟลูกค้านะ สีสันไงพอได้ไหมจ๊ะ แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ยังไงก็ได้เนาะ ประยุกต์ตามสูตรของตัวเองเนาะ ตำใส่อะไรก็ตั้งชื่อไปเนาะ แต่ทางร้านอันนี้คือตำป่าปูม้ากุ้งสดเนาะ จะประมาณนี้ สีสันน่ารับประทานไหมจ๊ะ ตักไปพร้อมเสิร์ฟเนาะ หิวกันหรือยัง อ้าว ตักลงไป อันนี้ลูกค้าสั่งเผ็ดนะจ๊ะ อ่า เป็นไงบ้างจ๊ะ หน้าร้อนแมลงวันก็จะเยอะหน่อย เป็นไงจ๊ะ สีสันพอใช้ได้ไหม อ่า พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ